Boom Cocoa Plus ครับ ย้ำกันอีกสักรอบนะครับสำหรับแคมเปญที่เราเพิ่งปล่อยไปในเดือนนี้ครับสำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดจาก The Icon Group นั่นก็คือ Boom Cocoa Plus ครับกับแคมเปญ Cocoa Go Wealth ครับในการร่วมหาผู้ก่อตั้งร่วมหรือว่า Founder สำหรับผลิตภัณฑ์นี้นะครับคนที่ต้องการเป็น Founder ครับสิทธิพิเศษที่คุณจะได้รับนั่นก็คือกำไรเพิ่มเติมอีกชิ้นละ 5 บาทครับสำหรับทุกๆ ชิ้นที่ Boom Cocoa Plus ได้ถูกจัดจำหน่ายออกไป และสิ่งที่คุณจะต้องทำก็เพียงแค่ซื้อ Boom Cocoa ครับในระบบเพียงแค่ปีละ 1 ชิ้นเป็นอย่างต่ำได้รับส่วนแบ่งเพิ่มเติมชิ้นละ 5 บาทนี้ทุกปีและได้ตลอดไปด้วยครับ ง่ายๆครับเพียงแค่คุณเปิดบิล Founder สำหรับคนใหม่นะครับ700 ชิ้นครับ และสำหรับคนเก่าครับ เปิดแค่ 400 ชิ้นเท่านั้นเอง เรียกได้ว่าคุ้มมากๆครับ และที่สำคัญดีต่อสุขภาพมากๆเลย และย้ำสำคัญที่สุดครับ หมดเขตวันที่ 31 มีนาคมนี้เท่านั้นครับ และเราจะไม่ยืดระยะเวลาอีกแล้วครับ แค่ไหนแค่นั้นเลย เพราะฉะนั้นรีบเลยครับสำหรับคนที่ต้องการเป็น Founder ของ Boom Cocoa Plus ครับ